รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของแฟนคลับต่ายอรทัยนะคะ วันนี้เรามากันที่งานพาแรงดอกหญ้าปีที่เจ็ดนะคะสำหรับคนพิเศษในหัวใจต่ายอรทัยนะคะ
โอ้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  น้องย่านแต่อายบ่หา
อย่างที่แฟนคลับก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ว่างานพาแรงก็คือเป็นงานประจำปีของเราอยู่แล้วที่รวมพลคนรักต่ายอรทัยนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะอย่างกิจกรรมพาแรงนะคะ ส่วนมากเราก็จะมาจากทุกภาคของประเทศไทยอยู่แล้วที่ชื่นชอบพี่ต่ายอรทัยนะคะ
ทุกวันเสียงที่บอกฮักกันเปลี่ยนไป ความรู้สึกผูกพันนับวันละลาย
ค่ะตอนนี้งานพาแรงดอกหญ้าของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้แฟนคลับส่วนที่เหลือเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นจุดลงทะเบียนมาถึงจุดลงทะเบียนเราจะมีเสื้อแจกหนึ่งตัวนะคะแล้วก็จะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นรูปภาพของพี่ต่าย แล้วก็จะมีกระเป๋า ของพี่ต่ายหนึ่งใบนะคะ นี่แจกให้แฟนคลับทุกคนค่ะ เป็นของที่ระลึกค่ะ
สวัสดีค่ะต่ายอรทัยค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการ Fan Story ทุกทุกท่านนะคะ ที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะก็คือบรรยากาศของการเตรียมงานนะคะเตรียมความพร้อมในการรวมตัวกันของกลุ่มแฟนคลับนะคะเพื่อ meeting ในวันนี้นะคะซึ่งก็มีชื่อกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะนั่นก็คือพาแรงดอกหญ้าปีเจ็ดนั่นเองนะคะซึ่งปีนี้จัดขึ้นนะคะก็ขอบคุณแฟนเพลงมากๆนะคะที่รวมกลุ่มกันมารวมตัวกันมาจัดกิจกรรมสนุกๆนะคะแล้วก็ อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับต่ายปีนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่อวยพรย้อนหลังเช่นเดียวกันอาจจะด้วยวันเวลาของงานคอนเสิร์ตนะคะของความพร้อมของแต่ละคนในแต่ละที่บางคนมาจากภาคเหนือบ้างภาคใต้ภาคกลางหลายที่มากนะคะมาทั่วทุกสารทิศนะคะปีนี้ก็มีเยอะขึ้นนะคะทำไมเราถึงใช้คำว่าพาแรงดอกหญ้านะคะอันนี้ต้อง ต้องขอบคุณไปถึงผู้ใหญ่บ้านของอรทัยคลับนะคะซึ่งเราก็ ตั้งชื่อกันขึ้นมาสนุกสนุกเล่นๆนะคะแต่ว่าอันนี้เขาก็จะมีความน่านับถือในความที่เป็นพี่ใหญ่นะคะของของบ้านอรทัยคลับนะคะก็สามารถที่จะส่งข่าวให้กับแฟนคลับได้ทราบกิจกรรมต่างๆคำว่าพาแรงก็คือเป็นการ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะเป็นเป็นภาษาอีสานนั่นเองนะคะเป็นภาษาพื้นบ้านพาแรงก็คือกับข้าวตอนแลงนะคะมานั่งโฮมกันนะคะมานั่งรวมตัวกันแล้วก็ทานข้าวด้วยกันแบบบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะถึงได้เกิดมีชื่อนี้ขึ้นมา
จุดเริ่มต้นของพาแรงนะคะ ปีที่หนึ่งเราจัดกันปีห้าสองนะคะ เริ่มต้นจาก คนกลุ่มน้อยนะคะ ประมาณสิบเจ็ดคนได้นะคะ รวมตัวกันทานข้าวพูดคุยกันนะคะ อย่าง สมัยนั้นการติดต่อก็ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เราติดต่อกันทาง เว็บบอร์ดนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อรไทยคลับ ดอท เน็ต อย่างปีที่สี่ก็เซอร์ไพรส์สุดๆที่พี่ต่ายมานะคะ แล้วก็ทุกคนก็นึกไม่ถึงว่าพี่ต่ายจะมา บางคนก็แบบดีใจมากนะคะ ดีใจสุดๆที่เห็นที่เห็นตัวจริงของพี่ต่ายนะคะ บางคนถึงกับมีน้ำตาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าด้วยด้วยความปลื้มนะคะ ที่ได้เจอแล้วใกล้ชิดกับนักร้องที่ตัวเองชื่นชอบขนาดนั้นนะคะ อย่างพาแรงปีที่หกนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีอีกปีหนึ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีชื่อตอนที่ว่าพาแรงปีหกยกทัพกลับบ้าน เราเดินทางกันไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านคุ้มแสนชนี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่ต่ายอรทัยนะคะ เราก็ไปร่วมทำกิจกรรมร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็นอนค้างที่บ้านของพี่ต่ายอรทัยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของแฟนคลับด้วยหลายๆคนเลยค่ะ ที่เพิ่งเคยไปเห็นบ้านของพี่ต่ายอรทัยด้วยค่ะ
ขึ้นมาอย่าไกลลับลา เหมือนลำน้ำ
แล้วก็รวมถึงปีนี้อาจจะใกล้กรุงเทพหน่อยก็คือมีจำนวนของกลุ่มแฟนคลับที่เราไม่เคยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้ากันสักเท่าไหร่ค่ะซึ่งต่ายเองก็ก็เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เราเองก็คือทุกคนทุกคนทำเพื่อเรานั่นแหละค่ะก็คือมาอวยพรอาจจะไม่ได้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดอาจจะเลื่อนผ่านมานะคะแต่ทุกคนก็ยังรวมกลุ่มกันได้มาในวันนี้บรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าให้พูดถึงความน่ารักหรือปฏิกิริยาอะไรต่างๆที่ต่ายได้เห็นจากแฟนคลับนะคะคือทุกคนน่ารักเวลาเรามีกิจกรรมอะไรทุกคนให้ความร่วมมือวันที่ทุกคนมาเจอกันเนี่ยมันปีหนึ่งมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆว่าแต่ละคนจะว่างมาเจอกันแต่ทุกคนมาแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่นะคะเต็มที่กับกิจกรรมที่ตัวเองพากันคิดกันขึ้นแล้วก็สนุกสนุกแบบเต็มที่ก็ล่าสุดนะคะมีเป็นสติกเกอร์นะคะหามาใหม่ล่าสุดน่าจะเป็นความนิยมก็คือหนูหินนั่นเองนะคะก็ตอนนี้มียุกยิกยุกยิกเลยมีเสียงด้วยอย่างเตรียมงานพาแรงนะคะทุกคนก็อาจจะมีในเรื่องของการปรึกษาเหมือนกันว่าอยากมีกิจกรรมอะไรอาจจะซีเรียสกันนิดนึงนะคะเราเองก็เอาพอเป็นอย่าง <laughs> ก็ส่งไป
ถ้าจะพูดถึงความน่ารักของพี่ต่ายนะคะเอ่อเขาจะเป็นคนที่ไม่ถือตัวเลยค่ะ ทุกคนที่รู้จักเขาจะมีความรู้สึกว่า เขาเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ถ้าตัวพี่ต่ายพี่ต่ายจะคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนธรรมดา เขาอยู่ตรงไหนก็ได้ ขอแค่ว่าเอ่อมีคนที่เขารักอะค่ะ แฟนเพลง แต่ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าพี่ต่ายทุกคนจะคิดถึงว่าความกตัญญูซึ่งมันมันเป็นส่วนที่จำเป็นมากค่ะกับในในชีวิตของคนเรานะคะ คือเขาจะไม่เคยลืมเลยว่า ตัวเขามาจากไหน เขาอยู่ได้เพราะใคร อะไรก็จะเป็นครอบครัว อะไรก็จะเป็นยายก่อนเป็นระดับแรก ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกับทุกคน แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงที่ชื่นชอบได้เลยอะค่ะ นี่แหละค่ะคือคือเหตุผลที่พวกเรารวมตัวกันจัดงานเพื่อพี่เขาขึ้นมาค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการเป็นต่ายอรทัยเนี่ย มันไม่ใช่แค่ร้องเพลงดัง มีเพลงดังมากมาย แต่มันหมายถึงว่า เขาทำยังไงให้ทุกคนรักเขาได้ขนาดนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นว่าพาแรง คือการรวมจิตใจของแฟนคลับทุกคนเพื่อพี่ต่ายค่ะ
ทำไมแก้มอยู่ตรงนี้อ่ะ
ร้อนจัดเหงื่อก็เลยออกเยอะ จะจัดการแบบเนี้ย หรือใช้สเปรย์หอมแต่อาจปนกับเหงื่อ จนเกิดกลิ่นเปรี้ยว ใหม่นีเวียคูลคิกด้วยพลังสารช่วยให้แห้งสบาย เย็น แห้งสบายสามเท่า พิสูจน์ได้เหงื่อไม่ปนกลิ่นน้ำหอม นีเวียคูลคิก เย็นแห้งสบายสามเท่า
Nivea Men. It starts with you.
ด้วยเคลียร์ซากุระเฟรชใหม่ มีสารสกัดดอกซากุระและนูเทรียนเทนช่วยขจัดรังแค พร้อมให้ผมหอมกลิ่นซากุระยาวนาน ใหม่เคลียร์ซากุระเฟรชจุดจบของรังแค ไม่มีอะไรต้องปิด
ตอนนั้นฉันกำลังโชว์ท่าเต้นติงตอง หันไปเจอรุ่นพี่ที่ชอบ กรี๊ดจบกัน อื้อหือนี่นาย ไม่รู้จัก Shopping Dance ในห้างสินะ
เปลี่ยนเรื่องเกาะเป็นจ้อสนุก อร่อยแฟนต้า เล่นให้ได้เรื่อง
ในวัฒนธรรมมีอาหารในตำนานมีนักปรุง คลุกเส้นให้ทั่วถึง ตรองตรึกกลิ่นรันจวน พี่พิษกับน้องบีมขออาสาพาคุณผู้ชม สืบเสาะลัดเลาะถึงความเป็นมาของหมี่กรอบ ความอร่อยที่ตกทอดกันมานับร้อยปี พร้อมออกตามหาหมี่กรอบรสเลิศทั้ง สาม สูตรที่นักกินไม่ควรพลาดในรายการ Cook's Couch วันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทาง New ที วี ช่อง สิบแปด ค่ะ
ล้างเมคอัพด้วยโฟมธรรมดา อาจเหลือคราบต้นเหตุหนึ่งของสิว ต้องสามพลังในเมคอัพเคลียร์มัดโฟม ช่วยสลายเมคอัพอุดตันและติดแน่น พิสูจน์แล้วมัดโฟมสะอาดกว่า สิวไกลดูใสวิ้งนีเวียมัดโฟม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วครับ เมื่อช่วงที่แล้วเหล่าบรรดาแฟนคลับของต่ายอรทัยก็ได้รวมพลมาถึงสถานที่จัดงานกันเรียบร้อยแล้ว รับรองว่ากิจกรรมในช่วงนี้ม่วนคักอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พาแรงดอกหญ้าปีเจ็ดสำหรับคนพิเศษในหัวใจ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีของรางวัลนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับของรางวัลจากมือศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มเป็นห้ากลุ่มโดยที่เราจะมีป้ายสีแยกให้ทั้งหมดห้าสีนะคะแล้วก็จะมีกระดาษเล็กๆให้ทุกท่านที่มาในงานนี้ เขียนชื่อของตัวเองนะคะ คนละหนึ่งแผ่นเพื่อลุ้นรางวัลชิ้นใหญ่จากพี่ต่ายอรทัยนะคะ
บ่ปิดกั้นเขตแดน ให้สาวมอต้นออกแดน รับใช้แฟนๆอย่างเข้าใจ ยามสาวมอต้นออกแดน ขอวอนแฟนๆจงเข้าใจ
ก็เอาละค่ะนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ ที่วันนี้แฟนเพลงได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกันนะคะ ก็เป็นเกมนะคะอีกทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะคะ เกมแรกนะคะ ก็คือแทงข้างหลังทะลุหัวใจนั่นเองนะคะ
น้องยานแต่อายบ่หา
อ่ะนั่งข้างๆเรานะคะ ก็คือน้องบิวนะคะ แล้วก็น้องต่าย อันนี้ก็จะมีฉายาของเรานะว่าต่ายสองนะคะ ว่าดูทรงผมเนี่ย เดียวกันเลย
เป็นเกมแรกที่ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ ความเร็วแล้วก็เอาตัวเข้าไปดันข้างหลังให้ลูกโป่งแตกให้ได้นะคะ
อืม
แล้วก็พี่ๆก็ช่วยกันเชียร์ด้วยค่ะสนุกมาก
อืม ค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่า เป็นชื่อเพลง แล้วพอได้เล่นจริงๆแล้วก็โอเคสนุกดีค่ะ
อย่างพี่ต่ายเองได้ยินชื่อเกมก็เหมือนกัน เอ๊ะ แทงข้างหลังทะลุหัวใจทำไมชื่อเกมมันดูโหดจัง <laughs> แล้วต้องเล่นกันยังไงอ่ะอ๋อ พอมาเห็นแล้วเป็นลูกโป่งนี่เอง เก๋ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ก็มาถึงเกมที่สองนะคะ ก็เป็นเกมนะคะ ใช้ชื่อว่าจงตั้งใจอ่านเถิดหนานะคะ แล้วตอนต่ายได้ยินนะคะ <laughs> สำหรับน้องที่คิดขึ้นมานะคะว่าอ่านอะไรทำไมต้องตั้งใจอ่านขนาดนั้น
อายกตัวอย่างต่ำๆจะแถวหนึ่ง
ยายมียายมอยขายหอยขายหมี อ่า ต้องห้ามพลาดนะคะ
ยายมียายมอยขายหอยขายหมียายมอยขายหมียายมีขายหอย ขายหอยไปหอยก็ขายไม่มี ยายมีมอยหอยยาย ยายมีมีหอยยายมอยมีหมีทั้งยายมียายมอยขายทั้งหมีทั้งหอยยายมียายมอยได้หอยได้หมียายมีมีหอยไม่มีหอยยายมอยไม่มีหอยยายมียายมอยชอบดูหอยดูหมีหมาหมีหายหูหันหมีหมีหายตัว
นี่คือพวกเขาร่วมสนุกนะคะ เป็นไงบ้างคะเกมที่สอง
ก็ลุ้นดีค่ะ
เงินดี
กลัวจะอ่านผิดเหมือนกัน ถ้าอ่านผิดก็คงจะฮาค่ะ
อะไรนะเกินหัวมาก
ยายมี
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี
ขายหอยยายมอยขายหมี
คือพอเห็นคำอยู่ในกระดาษตกใจ <laughs> ตกใจกันนี่ค่ะ แต่พี่เขาคล่องมากเลยนะคะ อ่านตั้งแต่ต้นจนจบรอบเดียวจบรืดเลยโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ที่ถูกแต่งออกมาจะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยเอาละค่ะ มาถึงเกมที่สามนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่น่ารักมากนะคะ ก็คือเมคอัพระดับโลก พร้อมไหมคะทีมละสามคนตาเดินเช็คก่อน เดินเช็คก่อนว่าปิดตาสนิทไหม พร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เขียวคิ้วไปแล้วค่ะ เอาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่ง ทำไมแก้มอยู่ตรงนี้อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา เอาละค่ะ นี่ก็คือผู้ชนะนะคะในเกมที่สามนะคะเมคอัพระดับโลกนั่นเองนะคะ ชื่อเกมได้ได้ยินซื้อซื้อเกมนี่รู้สึกจังไดตอนแรก คิดว่าว่าจะเป็นยังไงไงล่ะแต่งไม่เห็น
ก็นึกถึงนักร้องในดวงใจอะค่ะพี่ต่ายก็อยากแต่งมาให้สวยเหมือนพี่ต่ายอะ
อ่าฮะ
แต่ก็แต่งไปก็
รู้สึกว่าพี่ปอยฝ้ายกำลังถามหานะครับ
พี่ไฟไป โอเคค่ะ แต่ว่าผลที่ออกมาก็คือได้เยอะที่สุดเขาก็เลยให้เป็นประมาณว่า มีเครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าที่เยอะที่สุดนะคะ อันนี้เขียนคิ้วตั้งหลายเส้นเลยอะ <laughs> เลยชนะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทั้งสองคนเลยค่ะ มาร่วมกันในวันนี้ เอาละค่ะเกมที่สี่นะคะก็คือต่อเติมแรงใจนั่นเองนะคะเป็นชื่อเกมนะคะก็น่ารักมากนะคะตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกว่าต่อเติมแรงใจนี้จะเล่นเป็นเกมอะไร
ต่อเติมแรงใจ มันเป็นจังได
ต่อจิ๊กซอว์เหรอคะ
ก็จะแม่นขึ้นไก่ขึ้นยากต่อจิ๊กซอว์หรือว่าต่อจิ๊กซอว์
ค่ะคือทุกคนต้องได้จิ๊กซอว์ตัวเดียวกันแต่ละสีก็คือช่วยกันแต่ว่าจับเวลาว่าทีมไหนจะต่อจิ๊กซอว์ตัวนี้นะคะต่อเติมแรงใจเนี่ยได้เสร็จในเวลาที่น้อยที่สุดนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการสามัคคีกันแล้วก็ย่นเวลาให้ได้น้อยที่สุดนั่นเองนะคะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
เอาละค่ะมาถึงเกมเติมแรงใจนะคะนั่นเองเป็นจังไงเนี่ยได้เล่นเกมแบบนี้ไปบ่อยๆ
บอคอยได้เล่นค่ะครั้งแรกตื่นเต้นค่ะแต่มีความสามัคคีกันดีแบบว่าช่วยกัน
เป็นไงเนี่ยนะคะพี่
ก็พอ มาเล่นกับศิลปินที่เราชื่นชอบมันก็มีความสุขมากกว่าครับยิ่งโปสเตอร์เป็นรูปหน้าต่ายอรทัยนี่แค่เห็นปุ๊บก็ต่อได้ปั๊บเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะก็อยากให้แบบว่ามาร่วมกิจกรรมแบบนี้ดูๆบ่อยๆเอาละค่ะมาถึงเกมสุดท้ายนะคะก็คือเกมมะนาวหวานนั่นเองนะคะอันนี้รู้สึกงงๆว่าเอ๊ะมะนาวหวานยังไงเพราะว่าตอนแรกเห็นผูกเชือกฟางกับแตงกวามานะคะตอนแรกเอ๊ะมะนาวหวานตรงนั้นเองมีมะนาวตะกัน
มีมารอบเดียวกันเนี่ย
เมคอัพรีมูเวอร์ลบเครื่องสำอางได้ดี แต่สิวอาจยังไม่หาย
เพราะอาจไม่มีสารช่วยลดสิวอุดตัน ใหม่ Acne and Makeup Cleansing Water ช่วยขจัดเครื่องสำอางแม้สูตรกันน้ำ พร้อมช่วยลดสิวอุดตัน สองประสิทธิภาพในหนึ่งเดียวจากยูซริน
Corolla Altis S Sport Nürburgring Edition ใหม่ แล้วจะรู้สึกอย่างที่โลกรู้จัก ความเร้าใจ So excited ซื้อวันนี้ลุ้นสัมผัสความเร้าใจถึงสนามแข่งนูเบิร์กริงเยอรมนีถึง สามสิบ เมษายนนี้
อาหารอร่อยจังแต่คงใช้เวลานานกว่าจะขจัดคราบมันออกหมด
ไม่ต้องห่วง โชคดีที่บ้านเราใช้ซันไลต์เลมอนเทอร์โบขจัดคราบได้เร็วกว่าถึง ห้า เท่า
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
นี่ไงซันไลต์เลมอนเทอร์โบด้วยพลังเทียบเท่ามะนาวกว่า หนึ่งร้อย ลูก จึงช่วยขจัดคราบมันได้เร็วกว่าถึง ห้า เท่า
โหเร็วจังเลย
ซันไลต์นี่แหละขจัดคราบมันได้เร็วกว่า พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ขจัดคราบมันได้เร็วกว่าถึง ห้า เท่ากับซันไลต์เลมอนเทอร์โบ
โชว์เป้าเช่าโป้งนี่นี่กลายว่าตลกทั้งชีวิตเลยครับคุณครับ
เพราะนี่เราอยู่ในช่วงคนขี้คุยต่อไปเป็นช่วงคนคุยขี้
โอ้โห ไม่เลอะทั้งช่วงเลยเหรอครับ
ก็รายการพี่เปิ้ลเขาอะไรนะ
ปอยเป็ดโชว์ ไปผมไปนู่นเลยสระแก้วตอนแรกขับไปสระแก้วก่อนเลยแล้วบอกพี่เนี่ยผมจะมาถ่ายรายการปอยเป็ดโชว์
ขอโทษนะ Toilet Show ครับ
Toilet
ถูกต้องฮะ
ยูเซรินพบว่ากันแดดที่ใช้อาจปกป้อง ยู วี เอ ได้ไม่เต็มที่จึงอาจเกิดฝ้าแดดสะสมแต่ถ้ายิ่งปกป้องได้มากเท่าไหร่ผิวยิ่งมันอาจเกิดสิวครั้งแรกที่ Eucerin Sun Acne Oil Control ผสาน Oxidant Filter และ Carnitine ช่วยปกป้อง ยู วี เอ ทำร้ายผิวช่วยลดฝ้าแดดช่วยลดความมันสาเหตุสิว ผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ Sun Acne Oil Control จาก Eucerin
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วครับในช่วงที่แล้วบรรดาแฟนคลับก็ได้แข่งขันเกมกันไปอย่างสนุกสนานมาถึงช่วงนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่ต้องบอกเลยว่าสนุกไม่แพ้กันเลย
เอาละค่ะมาถึงเกมสุดท้ายนะคะก็คือเกมมะนาวหวานนั่นเองนะคะอันนี้รู้สึกงงๆว่าเอ๊ะมะนาวหวานยังไงเพราะว่าตอนแรกเห็นผูกเชือกฟางกับแตงกวามานะคะตอนแรกเอ๊ะมะนาวหวานตรงนั้นเองมีมะนาวสักกัน ไปรอบนึง นะคะแล้วตัวแทนอีกคู่หนึ่งต้องตีกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะฝั่งนี้คือชนะเด้อสามสอง หนึ่งเริ่ม ตีมารอบเดียวกันเลย ใจคุณ เร็ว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  โอ้ย ลุ้นอ่ะ อ่ะมาถึงเกมสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้ชนะนะคะชื่อเกมว่าบักหน้าหวาน <laughs> พี่เล็กได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆบ่
ก็เคยได้ร่วมเป็นไม่ได้มะนาวเป็นเป็นลูกเทนนิสอะ
บ่อยๆไหม
เคยเห็นแต่ในทีวีค่ะ
มัดละคะ
แต่ไม่เคยเล่นเคยเห็นแต่เพื่อนๆเขาเล่นกันนะคะ ก็ไม่คิดว่าผู้หญิงจะทำได้เหมือนผู้ชายเหมือนกัน <laughs> ตีแม่นซะด้วยสิ <laughs> ก็ตอนตอนแรกก็อายๆเขินๆเหมือนกัน แต่ว่าพอเล่นแล้วก็สนุกดีค่ะ
ลุ้นนะลุ้นทุกคนลุ้นลุ้นเพราะตอนแรกว่ารอบแรกนี่จะไปได้ไหมเพราะบางทีแบบไปข้างหน้าแล้วมันก็ตีกลับข้างหลังอ่ะ
มันตีก็ลุ้น
<laughs> โอเคค่ะวันนี้พี่เล็กจบจากนี้เราจะไปชมคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอีกไหมคะ
ไปค่ะ
ไปแล้วมัดแล้วคะ
ไม่ได้ไปค่ะ หนูต้องเดินทางกลับร้อยเอ็ดเลยกลับร้อยเอ็ดเลยค่ะ
ไม่ได้มาโอ้เสียดายจังเลย
อยากไปดูมากแต่ว่าพอดีติดภารกิจพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
เสียดาย
อ่ะโอกาสหน้า
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นการเล่นเกมเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเข้าสู่ช่วงแจกของรางวัลกันแล้วครับ ซึ่งของที่สาวต่ายนำมามอบให้ในวันนี้ ขอบอกเลยว่าพิเศษสุดสำหรับคนพิเศษเลยจริงๆ แต่ทางด้านแฟนคลับก็ไม่น้อยหน้า มีเซอร์ไพรส์ให้สาวต่ายเช่นกัน ส่วนจะพิเศษแค่ไหนตามไปชมกันเลยครับ
เอาละค่ะก็ภาพบางส่วนนะคะผ่านไปแล้วนะคะวันนี้ต่ายเองก็มีของขวัญมอบให้กับทุกคนเช่นเดียวกันนะคะเป็นการเขียนรายชื่อนะคะและต่ายเองจับฉลากนะคะก็จะเป็นรางวัลใหญ่ที่มีอยู่ปีละครั้งนะคะที่ต่ายได้มอบให้เอาลูกเดินหน้ามาหน่อยค่ะนี่คือรางวัลนะที่เราจะจับรายชื่อกันจับแล้วนะหนึ่ง คนแรกแอนนี่แอนนี่ยโสธร ก็จับฉลากขึ้นมานะคะทั้งหมดหกคนนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลใหญ่ เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนั่นเองนะคะที่ใส่อยู่ประจำปีหนึ่งจะมีแค่คนคนเดียวนะคะที่จะโชคดีปีนี้เช่นเดียวกันก็เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะเป็นเสื้อที่ถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของต่ายด้วยนะคะแล้วก็ใส่มาตลอดใส่มาประจำนะคะก็เลือกแล้วเลือกอีกเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหนอันนี้ก็มอบเป็นรางวัลพิเศษคืนให้นะคะแล้วก็จะจับฉลากผู้โชคดีนะคะอันนี้เป็นรางวัลที่ต่ายเองตั้งใจนำมามอบให้นะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์คืนกับทุกๆคนค่ะ ขึ้นแล้วขึ้นอีกได้ก็จะหยิบเสื้อตัวนี้ได้ <laughs> ใครที่โชคดีสำหรับปีเจ็ดปีนี้ค่ะ ผู้หญิงผู้ชาย มาไกลไกล ไม่ไม่มาไกลมากมาไกลมากจริงๆมาไกลมากจริงๆหนึ่งสองสาม พี่เล็กตรัง เอาคือหมานแท้ เอาละค่ะนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่ชนะนะคะในเกมแล้วก็เป็นทีมสีม่วงนั่นเองนะคะก็รางวัลที่เรามอบให้ก็คือได้รับทุกคนอ่าเป็นรูปนะคะพร้อมลายเซ็นของต่ายนะคะพาแรงปีเจ็ดก็เซ็นสดๆมอบให้คือทุกคนได้ได้ทั้งหมดนะคะก็อันนี้คือตั้งใจนำมามอบให้ด้วยนะคะเป็นรางวัลพิเศษที่เรามอบให้หลังจากที่ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมกัน
ดอกหญ้าพาแรงพาความ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคำอวยพรของทุกคนที่มีให้ในวันนี้สำคัญมากๆนะคะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับต่ายนะคะตั้งแต่วันคล้ายวันเกิดจริงแล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทุกคนอวยพรย้อนหลังก็ตามนะคะเป็นความหมายที่สำคัญมากนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะเป็นพรที่เป็นสิริมงคลให้กับต่ายมากๆนะคะบางทีอาจจะสำคัญมากกว่าสิ่งของนะคะที่เรา อยากได้ด้วยซ้ำไปนั่นคือมิตรภาพนั่นคือความรักนะคะความศรัทธาที่ทุกคนมอบให้นะคะมันจะอยู่อีกยาวนานมากนะคะขอบพระคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปก หัวใจจึงพก ไว้ฟังทุกครั้งทุกที เหนื่อยมาจากไหนได้ฟังเพลง
อิ่มเข่าแล้วแม่นบอ แล้วค่ะ อิ่มแล้วพร้อมบ่มื้อนี้คอนเสิร์ตมื้อนี้ พร้อมค่ะ พร้อมนะคะเราจบจากนี้นะคะเราจะไปที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตกันนะคะเต็มที่บอขึ้นเนี่ยเต็มที่ ไปกันเลยค่ะ
อาจจะดูเงียบไปอาจจะไกลสำคัญอาจจะดู นานแสน นาน อาจบ่โทษหาใครอาจบ่ลายหากันแต่แต่ความเงียบงัน เหมือนลืมใจ และบ่เลยบ่เคยหายทุกเส้นทางไปทุกเวลา หัวใจรายงานตลอด ว่าความคิดทอดเอิ้นหา เป็นเหตุผล การกลับมา อยากบอกเลยว่าเป็นคือกัน